จุดเริ่มต้นของทุกการเดินทาง ไม่ใช่แค่ปลายทางที่รออยู่ เมื่อมองผ่านเลนส์ของลูกเสือ เราเห็นมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เราเห็นโลกแห่งการเรียนรู้ การเติบโต และความกล้าหาญ เราคือเยาวชนที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ด้วยหัวใจที่กล้าแกร่ง และมือที่พร้อมลงมือทำ เราศึกษาธรรมชาติ ฝึกวินัย และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างพึ่งพา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือ เราเรียนรู้การเป็นผู้นำ การฟัง การปรับตัว และการรับผิดชอบ ด้วยหัวใจลูกเสือ เราไม่หยุดคิด ไม่หยุดสร้าง เราค้นหาแนวทางใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา สิ่งที่เราเรียนรู้ไม่ได้หยุดอยู่ที่ค่าย แต่เรานำกลับมาใช้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับสังคม เพราะการบริการคือหัวใจของเรา เมื่อเรามองโลกผ่านเลนส์ของลูกเสือ เราไม่ได้เห็นแค่ต้นไม้หรือภูเขา แต่เรามองเห็นความท้าทาย โอกาสในการเรียนรู้ และคุณค่าของการมีชีวิตเพื่อผู้อื่น ลูกเสือคือการเดินทางของจิตใจ และการเติบโตที่แท้จริง